ทีนี้เป็นเฉลยแบบฝึกทักษะที่ 1.1 นะครับ หน้าที่ 8 นะครับมาดูนะครับ ข้อ 1 นะครับ ก็บอกว่าให้เขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกครูเขียนเลยนะครับ ไม่ยากอะไร ข้อ 1 นะครับ เซตของจำนวนเต็มบวกที่หารด้วยอะไรครับ 5 ลงตัวก็จะมีอะไรเอ่ย 5 10 15 20 มันมีเยอะนะครับ ข้อ 2 ครับ เซตของจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะจอจาน จันทบุรี รู้เท่านี้ละมั้งนะครับ มีอะไรอีกไหม จันทบุรีคือว่าจันทบุรีอันเดียวนะ ข้อ 3 ครับ เซตของจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 10 กับ 16 ก็มี 11 12 13 14 แล้วก็อะไรครับ 15 ข้อ 4 ครับ เซตของจำนวนคู่อะไรด้วย คู่บวกที่น้อยกว่า 10 คู่บวกที่น้อยกว่า 10 แค่นี้ครับ ไม่ถึง 10 นะครับ ข้อ 5 ครับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 คำว่าระหว่างนะครับ 0 กับ 1 แสดงว่าไม่รวม 0 กับ 1 นะครับ เราหาจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ได้ไหม ถ้านี่คือเส้นจำนวนนะครับ นี่คือ 0 นี่คือ 1 มันหาไม่ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนทั้งนั้นเลย ไม่มีใครอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ไม่มีจำนวนเต็มนะครับ ที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 มันเมื่อครูหาไม่ได้ ครูก็เขียนอย่างนี้ครับ ครูจะเขียนเซตเปล่าๆไว้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่อะไร เราเรียกเซตแบบนี้ว่าเซตว่างนะครับ คือมันไม่มีสมาชิก มันไม่มีสมาชิก เขียนแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้นะครับ เราเรียกเซตแบบนี้ว่าเซตว่างนะครับ เดี๋ยวเราได้เรียนในเรื่องต่อไป ต่อมานะครับ ข้อ 2 ครับ จงเขียนแบบบอกเงื่อนไขสมาชิก เขียนแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกนะครับนิดนึงโอเค 2.1 นะครับ เซต A 2 4 6 8 10 12 4 มันคือจำนวนอะไรครับจำนวนคู่ เป็นจำนวนคู่ จำนวนคู่บวก ที่น้อยกว่าอะไรครับ 15 แล้วกันโอเคนะครับ ข้อ 2 ครับเซต B ครูเขียนตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะยาวเซต B ก็คือ x โดยที่ x เป็นจำนวนอะไรครับจำนวนนับก็ได้ครับจำนวนนับเริ่มที่ 1อ้าวไม่ใช่สิ มันเป็นจำนวนคี่ขอโทษครับ มันเป็นจำนวนคี่ x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่ เป็นจำนวนคี่อะไรด้วย คี่บวก ที่น้อยกว่าอะไรครับ100นักเรียนไปเขียนเอาใหม่ดีๆนะครับ เซต C x โดยที่ x เป็นสระ ในภาษาอะไรครับ อังกฤษ นี่คือเซต C เซต D ก็คือ x โดยที่ x เป็นอะไรครับ เป็นเดือนใน 1 ปี เซต E ก็คือ x โดยที่ x เป็น เพศของ มนุษย์นะครับเพศของมนุษย์โอเคนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมแบบฝึกทักษะที่ 1.1 หมดแล้วทีนี้มาดู 1.2 นะครับ 1.2 เขาบอกว่า จงตอบว่าข้อความต่อไปนี้จริงหรือเท็จนักเรียนดูนะครับ วิธีการที่เราจะดูเรื่องเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกนะครับหรือมีใครบ้างเนี่ยดูอย่างนี้นะครับ ข้อ 1 ถามว่า 5 เป็นสมาชิกของเซตนี้หรือไม่ เรียนดูนะครับอันนี้คือเลขอะไรครับเลข 5 เราก็มาดูว่าในนี้มีหน้าตาเหมือนนี้ไหม มีครับก็คือนี่ไงเลข 5เพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกเขาถามว่าจริงหรือเท็จเป็นสมาชิกจริง ข้อ 2 ครับ 10 นี่ตัวนี้มีอยู่ในนี้ไหม ไม่มีครับมันเป็นเท็จนะครับ ข้อ 3 cat c a t cat เป็นสมาชิกของ C เซตของ C เซตของ A เซตของ C A T ตัวนี้หรือเปล่าเราก็บอกเลยว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่า cat เนี่ยมันคือทั้ง 3 ตัว cat รวมเป็น 1 คำ ไม่มีใครที่หน้าตาเหมือน cat เลย นะครับในเซตด้านขวามือมี C มี A มี T มีแค่ 3 ตัวแต่ไม่มีใครหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น ข้อนี้เป็นเท็จนะครับ ข้อ 4 ครับ 8 ไม่เป็นสมาชิกของเซตนี้ ก็ไม่เห็น 8 จริง นะครับ ต่อมาข้อ 5 ครับ 0 0 0 0 0 เป็นสมาชิกของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่ พูดง่ายๆครับ 0 เป็นจำนวนคู่ไหม เป็นครับ 0 เป็นจำนวนคู่ อย่างที่ครูเคยบอกนะครับจำนวนคู่มีอะไรบ้าง ต่อมาข้อ 6 4 คูณ 5 นะครับได้อะไรครับ 20 เป็นสมาชิกของเซตนี้ไหมเซตนี้คือเป็นจำนวนนับพูดง่ายก็คือถามว่า 20 เป็นจำนวนนับนะครับถูกไหมถูกครับ ต่อมาครับ ข้อ 7 ครับ อันนี้คือเซตนะครับนักเรียน อันนี้คือเซตนะครับ อันนี้คือเซตนะ C H L O S นะครับ เป็นสมาชิกของเซตนี้ไหม นะครับ x โดยที่ x เป็นอักษรคำว่า school เพราะฉะนั้นจะมี S C H O L นะครับ เซตนี้มีเท่านี้ เฮ้ย อย่างนี้นะครับ มันไม่เป็นสมาชิกนะครับ มันไม่เป็นสมาชิก นะ ถ้าเป็นสมาชิกก็ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้ S ตัวเดียวหรือ C ตัวเดียว H ตัวเดียว O ตัวเดียวนะครับ L ตัวเดียว เขาใช้คำว่าเป็นอักษรนะครับ เขาไม่ได้เป็นสระหรือพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเอาหมดเลยนะครับ เอาหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ไม่ได้เป็นสมาชิก ไม่มีใครหน้าตาเหมือนฝั่งซ้ายสักคนนะครับ เพราะข้อนี้เป็นเท็จ นะครับ ข้อ 8 B เป็นสมาชิกของเซตนี้ไหม นี่ไงครับ หน้าตาเหมือนกัน โอเค เป็น ถูกต้อง ข้อ 9 ถ้าเซต A คือนะครับ เซตที่ประกอบด้วยตัว H E L O แล้ว NA เท่ากับ 4 นักเรียนครับ อันนี้คืออะไร คือจำนวนสมาชิก ของใครครับ ของ A มีกี่ตัวล่ะ นี่ไง1ตัว 2ตัว 3ตัว 4 ตัวถูกครับ เป็นจริง ข้อ 10 ครับ ถ้า b เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 20 อยู่ระหว่าง 20 และ 30 แล้ว nb เท่ากับ 10 จำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 20 กับ 30 ก็มีอะไรบ้างครับ มี 21 นะครับ 22 จนถึงนะครับ 29 อ้าว ครูนับได้ 9 ตัว แต่เขาบอกว่ากี่ตัวครับ 10 ตัว แสดงว่าเป็น เท็จนะครับ นี่มาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 จงเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ 4 เป็นสมาชิกนี่ไง ถูกครับ 3 ไม่เป็นสมาชิก ไม่เป็นยังไง นี่ไงตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ ข้อ 3 ครับ 5 เป็นสมาชิกของ x โดยที่ x เป็นจำนวนอะไรครับ จำนวนจริง และ x มากกว่า -3 แต่น้อยกว่า 6 พูดง่ายๆคือ ในเซตขวามือเนี่ยมีเลขนี้หรือเปล่า คือเลข 5 มีครับ อยู่แถวเนี้ยเลข 5 งั้นข้อนี้ถูกครับ ต่อมาข้อ 4 ครับ 2 ไม่เป็นสมาชิกของ x โดยที่ 2x ลบ8เท่ากับ 0 ข้อนี้นักเรียนจะต้องทำอะไรก่อน จะต้องแก้ สมการก่อน 2x ลบ8เท่ากับ 0 นะครับ ครูย้ายข้างธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราได้เรียนเรื่องสมการอีกครั้งหนึ่งในเรื่องจำนวนจริง นะครับ x ก็เลยเท่ากับ8ส่วน2ก็เลยเท่ากับอะไรครับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 4 ตัวเดียว นั้นเซตนี้มีสมาชิกก็คือ 4 ตัวเดียว 2 ไม่เป็นสมาชิกอ่ะใช่ 2 ไม่มีนะครับ ข้อ 5 ครับ 6 เป็นสมาชิกของ x กำลังสองเท่ากับ36จำนวนใดยกกำลังสองได้36ก็มี 6 กับลบ6เพราะ6เป็นสมาชิกถูกครับ ต่อมาดูข้อ 6 นะครับ จงเติมสัญลักษณ์ นะครับ ลงในช่องว่างเพื่อ ข้อความถูกต้องโอเคข้อ 6 ครับพาย นะครับเป็นหรือไม่เป็นสมาชิก เป็นหรือไม่เป็นสมาชิกพายตัวนี้นะครับมีค่าประมาณ 3.141 นะครับกว่า เพราะฉะนั้นไอ้ 3.14 มันอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ไหมนะครับอยู่ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ เป็นสมาชิกนะครับ ข้อ 7 ครับ 0 0 x เป็นจำนวนอะไรครับเนี่ย เต็มลบทุกตัวในเซตนี้ต้องเป็นเต็มลบครับ เต็มลบก็มีลบ1ลบ2ลบ3เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ที่น้อยกว่า1ถูกครับทั้งหมดนี่เลย แต่ไม่มี0สักตัวเลยครับในเซตนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า ไม่เป็นสมาชิก นะครับ ข้อ 8 ครับลบ2นะครับเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกของเซตนี้ครับ เซตนี้คืออะไร x เป็นจำนวนเต็มบวกและ x กำลังสองเท่ากับลบ4เรามาดูสมการตรงนี้ก่อนครับ x กำลังสองเท่ากับลบ4ไอ้โทษเท่ากับ4ใครยกกำลังสองเท่ากับ4บ้างมันได้ x ก็เป็น2 2ยกกำลังสองเป็น4และ x เท่ากับลบ2นะครับ มันข้อนี้จะตอบ2ตัว แต่เดี๋ยวก่อน โจทย์ดันบอกว่าเงื่อนไขแรกต้องเป็นอะไรเท่านั้นครับ เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เอา เซตนี้จึงมีแค่เลข2ตัวเดียว นะครับ มี2ตัวเดียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกเขาถามว่าลบ2เป็นสมาชิกไหมอ๋อครูก็เลยบอกว่าอะไรครับ ไม่เป็นสมาชิกนะครับ ข้อ9นะครับข้อ9 x โดยที่ x กำลังสองน้อยกว่า0มีใครไหมครับยกกำลังสองแล้วน้อยกว่า0ไม่มีครับ ไม่มีเมื่อไม่มีก็เลยกลายเป็นเซตแบบนี้ครับเราเรียกว่าเซตว่าง เมื่อเป็นเซตว่างมีสมาชิกไหมครับไม่มี เมื่อไม่มีสมาชิกก็ไม่มีใครอยู่เพราะจะมาบอกว่า0นะครับอยู่ไม่ได้0ก็เลยไม่เป็นสมาชิกครับ ต่อมาข้อ10ครับ แก้สมการครับ 2x บวก10เท่ากับ0มันได้ x เท่ากับ10บวกก็ย้ายไปเป็นลบ2คูณก็ย้ายไปเป็นอะไรครับ หารขอโทษหารไม่มีลบนะครับก็ได้ลบ5เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบว่า เป็นสมาชิกนะครับโอเคหมดหรือยัง หมดแล้วนะครับมาเรามาเรียนเรื่องต่อไปครับ